โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นเลิกงามรปภดีแล้วนะครับ <laughs> ก็ถึงเทศกาล Loi Krathong ปี 2013 แล้วนะครับ ก็ เราก็จะมา Loi Krathong กันในเว็บหนึ่งเว็บของ MThai นะครับ Loi Krathong ออนไลน์ทั่วไทย 2556 นะครับ 13 ประเทศไทยเอ้ย นะครับ โอเค
เออเออตีตีเอ้ย
แล้วก็นี่นะครับก็ มาเรามาเลือกกันก่อนว่าเราจะ Loi Krathong แบบไหน นะก็ลอยผมคนภาคเหนือนะภาคเหนือ ก็เลือกเลยที่ภาคเหนือก็ลอย อะไรเนี่ย Loi Krathong เลือกกระทง กระทงใบตองกระทงดอกไม้กระทง ลืบบัวโอเคก็อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ก็ลอยไป ก็ <laughs> ใครมันลอย4 ปีไอ้เหี้ย ครบแก๊ปขอมีขนมก็รู้ยกหวังพอ โอเค ผมเลือก นี่แล้วกัน นะเห็นมันสวยดี ใส่คำอธิษฐานของคุณ ก็ขอให้อะไรดีครับ ว่าไปนะฮะ ขอให้ <laughs> ได้เงิน <laughs> 100 ล้านเหรอ <laughs> ไม่เอาเราต้องขอดีๆมีชีวิตที่ดีนะครับ แล้วก็อะไรกัน ไม่ค่อย <laughs> ไอ้สัตว์ ขอให้มีคนซับเหรอ ซับเยอะๆ <laughs> อันนี้เรื่องชแนลกันหน่อยนะครับ
หวังแล้วมึงยังหวังเนี่ยไอ้สัตว์
แน่นอนนะแน่นอน <laughs> แล้วมึงก็ลอยอยู่เปล่าไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันลอยไงวะเดี๋ยวกูกดไปเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
หำ ดับเบิลภาคเหนือเนี่ย ลอยปักใต้เนี่ย เทพสุด ใส่เนนคำไปเลย
ไอ้เหี้ย
มามามาผมทำมั่งเอามั่งเอามั่ง
เฮ้ยผมลอยแล้วนะ
อะไรอ่ะลอยเป็นอะไรอ่ะ
กีบกุหลาบเอ้ยเป็นดอกบัว
ทำไมกูลอยภาคตะวันออกวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงมาลอยภาคเหนือดิสัตว์มึงถึงมึงจะเป็นคนภาคใต้มึงก็ต้อง
กูกดภาค กูไปกดภาคใต้ทำไมกูได้ดีวะ ได้ตะวันออก
ไอ้เหี้ยนี่ชื่อพูดเอ้าไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
ขอไปว่าอะไรเดีย
เขมร
ผมขอแล้วผมลบอีกหลายรอบนะ <laughs> โอเคแล้วก็เขียนไปนะครับ ขอ ให้ควยใหญ่
เออสาวๆชอบใจ
อะไรเดี๋ยวบายเดี๋ยวจะ
เฮ้ยเล่นมั่งดิเล่นมั่ง
แล้ว จบ เยส แชร์กันแทนคุณเย้
ไข่เบสวะลอย